หลวงพ่อเล่าเรื่องเมืองนิพพาน โดยหลวงพ่อฤาษีพระราชพรหมยานวัดท่าซุง วันหนึ่งสมเด็จท่าน พามาที่วิมานนิพพาน ที่มันกว้างลิ่ว และบ้านนี้นะ นานๆจะได้ไปสักที ส่วนมากก็ไปนั่งปออยู่ที่วิมานพระพุทธเจ้า ถ้าเราไปอยู่ที่นั่นแล้วเวลาเราตาย มันจะไปไหน อาตมาเป็นคนเกาะ พุทธานุสติกรรมฐานเป็นอารมณ์ตลอดเวลา ถ้าวันไหนไม่ได้เห็นพระพุทธเจ้าวันนั้นตายดีกว่า มันจะเป็นยังไงก็ตามยิ่งป่วยยิ่งไข้ยิ่งหนัก ป่วยนิดเดียวจิต จะไม่ยอมคลาดจากพระพุทธเจ้า เราถือว่าถ้าเราเกาะพระพุทธเจ้าอยู่มันจะตายลงนรกก็ยอม ท่านคงไม่ยอมให้ลง แล้วท่านก็พาไปดูที่วิมาน ชี้ให้ดูบอกว่า คณะของคุณมันมากเพราะคุณใช้เวลาบำเพ็ญบารมีถึง16อสงไขยกับแสนกัป และเป็นฝ่าย วิริยาธิกะ เป็นอันว่าคณะของเราที่ตามกันมาเป็นระยะ ไอ้ที่เขาหนีไปนิพพานแล้วนับไม่ถ้วน พวกนั้นขี้ขลาดสู้เราไม่ได้ ไอ้เราต้องมาตกระกำลำบาก ช่วยกันวิ่งโน่นวิ่งนี่ ไอ้ที่จะกินก็ยังมีแต่พยายามหาเลี้ยงคนอื่นใช่ไหม วันนี้มีเวลาลองสอบดูนิดหน่อย ถามว่าคณะของข้าพระพุทธเจ้ามีกี่สายจากบ้านหลังนี้ไป ท่านบอกว่ามี37สาย ถามว่าสายหนึ่งมีระยะยาวเท่าไหร่ ท่านบอกว่า 200,000 โยชน์ของนิพพาน แล้วก็ไปดูเห็นทั้งหมด37สาย สองฝั่งของถนนวิมานเต็มไปหมด ไม่มีจุดบกพร่อง สายหนึ่งประมาณ 200,000 โยชน์ แต่ละสาย37คูณด้วย2วิมาน มันจะตั้งสายละสองฝั่งถนน37ถนนยาวเหยียด ถนนกลางเป็นแก้วแพรวเป็นประกาย สวยสดงดงามไปหมด บอกไม่ถูก วิมานแต่ละหลังก็แพรวๆหาที่ติไม่ได้เลย หัวหน้าทีมตั้งบ้านใหญ่อยู่ด้านหน้า ต่อไปก็มีถนนซอยเข้าไป ทางด้านของนิพพานนี่ เขาอยู่กันเป็นกลุ่มๆ อย่างกลุ่มของพระกากุสันโธ ท่านก็อยู่กลุ่มหนึ่ง วิมานของพระพุทธเจ้าก็ตั้งข้างหน้า บริวารก็เป็นสายอยู่ข้างหลัง พระโกนาคมะท่านก็อยู่กลุ่มหนึ่ง พระกัสสปะท่านก็ตั้งอยู่จุดหนึ่ง ของสมเด็จพระสมณโคดมท่านก็ตั้งอยู่จุดหนึ่ง ตอนนี้ของอาตมาก็เป็นจุดที่แปลก วิมานตั้งอยู่ในเกณฑ์เรียงของพระพุทธเจ้า ใหญ่คล้ายคลึงกัน แต่สวยสู้ของท่านไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่พระพุทธเจ้า แต่ในฐานะที่ปรารถนาพุทธภูมิมาสิ้นระยะเวลา16อสงไขยแสนกัปพอดี แต่ว่าต้องไปเกิดอีก7ที ทนไม่ไหวไม่เอา แค่นี้พอ รอเกิดอีก7ครั้ง ก็ในกัปนี้แหละ และต้องไปรอองค์ที่22 หลังจากพระศรีอริยะ ต้องไปนั่งรออยู่ชั้นดุสิต ไม่ไหวเปิดดีกว่า ฉะนั้นกลุ่มของพวกเราจึงมีวิมานตั้งอยู่ ในระหว่างกลุ่มของพระพุทธเจ้ากัสสปะ และกลุ่มของพระสมณโคดม เป็นอันว่าหาจุดพร่องไม่ได้ตามสายของพวกเรา วิมานสวยไม่เต็มที่ มีอยู่มากพอสมควร แต่ก็ไม่เต็มสาย ที่วิมานสวยไม่มากก็เพราะว่า จิตของบุคคลใดถ้ารักพระนิพพาน วิมานจะปรากฏที่นั่น แต่ถ้าจิตใจของผู้นั้นยังไม่ถึงอรหันตผลเพียงใด วิมานจะสวยไม่เต็มที่ ไอ้จิตกับวิมานมันสวยเท่ากัน เดินไปจึงรู้ เป็นอันว่าวิมานนั้นนั่งคอยอยู่ เป็นอันว่าคนที่ติดตามมาไม่พลาดพระนิพพาน สมเด็จท่านตรัสต่อไปว่า ทุกคนที่เอาจริงที่ตามแกมาตั้ง16อสงไขยกับแสนกัป มันมีที่อยู่กันหมดแล้ว คำว่าถอยหลังไม่มี ประการที่สองให้เตือนไว้ว่า ในระยะชีวิตที่ยังไม่ตาย ใครจะปฏิบัติดีบ้าง ปฏิบัติชั่วบ้าง บางขณะใดที่เราสร้างความดี เพราะจิตมันดี แต่บางครั้งจิตมันจะเศร้าหมองลงไป ให้มีแต่ความวุ่นวาย นั่นต้องถือว่าเป็นเรื่องของกรรมที่เป็นอกุศลของชาติก่อนเข้ามาบันดาล แต่เรื่องที่เราจะแพ้มันในระยะต้น เวลาตายนะ ไม่มีหรอก มันจะทำร้ายได้ชั่วคราวเท่านั้น เราจะให้มันในขณะที่มีชีวิตทรงอยู่เท่านั้น ถ้าใกล้ตายจริงๆ ไม่สามารถจะสังหารจิตเราได้ เมื่อใกล้จะถึงความตายพอจิตเข้าถึงจุดนั้น ไอ้กิเลสไม่สามารถเข้ามายุ่งได้เลย เพราะว่ากรรมที่เป็นกุศลใหญ่ ที่บำเพ็ญมาแล้วจะเข้าไปกีดกันหมด กรรมที่เป็นอกุศลกรรมจะเข้าไม่ถึง อาตมารับรองผลว่าทุกคนไม่ไร้สติและไม่ไร้ความดีที่ปฏิบัติ เพราะอะไร เพราะไปตรวจบ้านมาแล้วสบายใจ หมดเรื่องหมดราวเสียที ตามธรรมดาเราจะตำหนิกัน บางคนก็เห็นว่ามานั่งกรรมฐานกัน มาศึกษากัน กลับไปก็ดีบ้าง ไม่ดีบ้าง เอะอะโวยวาย ก็ถือว่าเป็นการชำระหนี้ชำระสินกันไป ถือว่าช่างมันไป ท่านบอกว่าไปบอกเขานะ เพื่อความมั่นใจ เป็นอันว่าทุกคนที่มีวิมานอยู่ที่นิพพานนั่นละ ควรจะภูมิใจว่าเราถึงกิจสูงสุดในพระพุทธศาสนาแล้ว ขึ้นชื่อว่าการถอยหลังกลับไปสู่อบายภูมิย่อมไม่มี ถึงแม้ว่าในชาตินี้เราจะประมาทพลาดพลั้งในด้านอกุศลกรรมเป็นธรรมดา ก็แต่ว่าจิตเราก็ต้องหน่วงเหนี่ยวเอาไว้ ถือว่าขันธ์ห้าไม่มีความหมายสำหรับเรา ว่าช่างมันช่างมันเอาไว้ อารมณ์ดีก็ช่างมัน เวลาคันก็ช่างเผือก หมดเรื่องราวไป อย่างนี้สลับกันไปสลับกันมา คำว่าฌานก็คืออารมณ์ชิน จิตมันชินอยู่อย่างนั้น จิตมันก็ตั้งอยู่ในอารมณ์พระนิพพาน โดยเฉพาะ จิตก็เข้าถึงพระโสดาบัน เรื่องสกิทาคาอนาคาอรหันต์เป็นของไม่ยาก ยากอยู่ที่พระโสดาบันเท่านั้น สมเด็จท่านตรัสเรื่องพระศาสนาว่า การขึ้นคราวนี้กว่าจะลงของพระพุทธศาสนา คนที่จะบรรลุมรรคผล คราวนี้นับโกฏเหมือนกัน และจะไปโสมเอาพ.ศ. 4500 ช่วงนี้จะขึ้นไปเรื่อยๆ ต่อไปไม่ช้า คำว่าพระนิพพานจะพูดกันติดปาก ชินเป็นของธรรมดา จะเห็นเป็นเรื่องปกติ ถ้าเราจะถอยหลังไปจากนี้ 20 ปี จะเห็นว่าจิตใจของคนเวลานี้ต่างกันเยอะ พูดถึงด้านความดีนะ เวลานี้ฟังแล้ว ทุกคนอยากไปนิพพาน สังเกตที่จดหมายมาบอกอยากไปนิพพานทั้งนั้น และจากนี้ไปอีกไม่ถึง20 ปี จะมีพระอริยเจ้านับแสน ไม่ใช่ฉันสอนเป็นผู้เดียวหรอกนะ คือว่าเขาสอนกันโดยทั่วๆไป แต่ว่ากลุ่มเราจะมาก หมายถึงว่าอาจจะไม่มีตัวมา แต่มีหนังสือมีเทป การเวลามันเข้ามาถึง เวลานี้คนที่เข้าถึงมุ่งง่ายแล้ว กำลังใจมันตีขึ้นมา ถามว่าตอนก่อนทำไมไม่ให้สอนแบบนี้ ท่านบอกว่า คนมันหาว่าง่ายเกินไป มันเลยไม่เอาเลย จะต้องยากๆ แต่พวกของแกไม่มีใครเหลือ ท่านชี้จุดเลย ก็เลยดีใจ แล้วท่านก็บอกว่า ต่อไปภาระมันจะหนัก ต้องวางพื้นฐานไว้ ท่านก็บอกว่า พระองค์อื่นเขาก็มีความสามารถไม่ใช่ไม่มี แต่สงสัยว่าคนที่เรียนกรรมฐาน40กับมหาสติปัฏฐานจนคบกันนี่มีกี่องค์ หมายถึงว่าทำได้ถึงฌานสี่หมด บอก ไม่เคยถามชาวบ้านเขาเลย ท่านบอกไม่มีหรอก ปัจจุบันนี้ไม่มีใครเขาจบ มันเหลืออยู่แกคนเดียว ท่านปานก็ตายเสียแล้ว ท่านบอกว่าผู้ที่จะทรงกรรมฐาน40นี้ต้องเป็นฝ่ายพุทธภูมิถึงขั้นปรมัตถบารมี ถ้ายังไม่เต็มปรมัตถบารมีนี้ ยังไม่ได้กรรมฐาน40ครบ พระโพธิสัตว์ต้องเรียนวิชาครู ท่านก็ถามว่า คุณทำไมไม่หมั่นขึ้นมา ก็บอกท่านว่าเหนื่อยเต็มที ร่างกายเพลียมาก ต้องชำระตัว เกรงว่าจะประมาท ท่านถามว่าคนอย่างแกยังมีคำว่าประมาทหรือ เลยบอกท่านว่ามี ท่านถามว่าทำไมว่ามี ก็เลยบอกว่ายังไม่รู้ตัวว่าดี ท่านบอกว่า เออ ใช้ได้ คือว่าถ้าเรารู้ว่าดีเมื่อไหร่ก็เลวเมื่อนั้น รู้ตัวว่าเราวิเศษแล้ว เราประเสริฐแล้ว เราสำเร็จแล้ว ทุกมันก็เกิด แต่อารมณ์จิตถึงระดับนี้แล้ว มันก็คิดอย่างนั้นไม่ได้แล้วนะ เรื่องตัวนี้ชำระกันอยู่ตลอดวันเป็นปกติ คำว่าชำระ ก็ความหมายว่าพิจารณาเห็นว่า ร่างกายไม่มีความหมาย โลกนี้ไม่มีความหมาย คำว่าไม่มีความหมาย มันติดอารมณ์ สมเด็จท่านตรัสต่อไปว่า งานสาธารณประโยชน์มันเป็นปรมัตถบารมีอย่างสูงสุด อันนี้จะทำให้เร็วที่สุด ทำให้เร่งรัด พวกเราให้เร็วที่สุด ท่านบอกว่าให้คุณบอกลูกหลานไว้ จะได้รู้ว่าเป็นจุดที่มีกำลังแรงให้เข้าถึงเร็วที่สุด เป็นการบั่นทอนไอ้กฎของกรรมต่างๆ ที่มันคอยขวางกั้นเรา งานนี้มันเป็นเมตตา กฎของกรรมมันก็ดันไม่อยู่ ต่อไปเรื่องสมเด็จองค์ประถม ทรงพระนามว่าพระพุทธสิกขี พระพุทธเจ้านี้มีชื่อซ้ำกันได้นะ อย่างเรวัตก็มีชื่อซ้ำกัน พระสิกขีนี้องค์ประถมจริงๆ วันนั้นพบท่านเข้า พบจริงๆ สมัยนั้นอยู่ที่โคราช วันนั้นไปนั่งกรรมฐานกัน เห็นพระพุทธเจ้าท่านเยอะ ยืน 2,000 แถวพนมมือ เราคิดว่าพระพุทธเจ้าไหว้ใครไม่มีใช่ไหม ก็เลยถามหลวงพ่อปานว่า มีเรื่องอะไรกัน ท่านบอกว่า ประเดี๋ยวพระพุทธเจ้าองค์ประถมจะเสด็จ องค์ประถมหมายถึงองค์แรกสุดไม่มีครูสำหรับท่านเลย ต้องบำเพ็ญบารมีอย่างหนัก ต้องเข้มแข็ง เดี๋ยวท่านเดินมากลาง พระพุทธเจ้ายืนสองข้างพนมมือ ตลอดสวยสว่าง จิตเราก็สว่าง เห็นอะไรชัดหมด